สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลงจากทางเยอรมันเนาะค่ะพี่น้อง เห็นขาโอ่งขาวๆนี่แม่นหยังเนาะนี่ ขาโอ่งขาวๆอวบๆนี่ อันนี้คือกบเด้อค่ะพี่น้องนี่ กบค่ะ กบนะคะ กบ อันนี้คืออันเฮาเอาไปเข้าเตาอบย่างแล้วเฮาเอามาต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะนี่ ต้มใส่น้ำปลาร้า กบนี่เฮาเอียบเกลือจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง กบนี่เฮาเอียบเกลือจักหน่อยเนาะค่ะ คันบ่ย่างนี่มันสิคาวค่ะ มันเป็นกบเลี้ยงค่ะ เพราะว่าเป็นกบเลี้ยงเนาะ เฮาต้องเข้าเตาอบก่อนย่าง จั่งค่อยมาต้มใส่น้ำปลาแดกนี่สิแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นี่ สิหอม สิบ่มีกลิ่นคาวเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือพริกขั่วแล้วค่ะ พริกแห้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็กระเทียม กระเทียมหัวหอมขั่ว แล้วก็พริกเขียว พริกเขียว แล้วก็พริกแดงสดค่ะ แล้วก็พริกแห้งนำจักหน่อยเนาะค่ะ เอาขั่วใส่พริกแห้งนำจักหน่อย มันจั่งอันหอมค่ะพี่น้อง นี่เฮาตำเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ตำเรียบร้อยแล้ว เฮาสิมาแกะกบใส่เนาะค่ะนี่ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนเนาะค่ะ ตักใส่ถาดไว้รอให้เย็นก่อน เพราะว่าตักออกจากอันนี้ใหม่ๆ ฮ้อนๆ มันฮ้อนค่ะ สิได้เอามือแกะ แกะเอาแต่เนื้อไปตำเด้อค่ะพี่น้องนี่ แกะเอาแต่เนื้อไปตำเนาะค่ะ กบเฮาซื้อมาจากร้านอีเชีย อัน เขาอันสิมี เขาสิเฮ็ดมาขาย เขาบ่เอาเบิดทั้งหัวทั้งหยังเด้พี่น้อง ร้านคนจีนน่ะ เขาอันสิเอามาแต่ส่วนขาโอ่งเนาะค่ะนี่ ขาโอ่งกับส่วนสันหลัง แพ็คนี่นี่มีแต่ขาอันอวบๆ แพ็คก่อนนั่นมีแต่ขาจ่อยๆ แต่ปริมาณก็ได้หลาย แต่ว่าแพ็คนี่พุ้นมีแต่ขาโอ่งใหญ่ๆ พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นพี่น้องพุ้นน่ะ มีแต่ขาโอ่งใหญ่ๆ เลยค่ะนี่ ถ้าขนาดต้มใส่น้ำปลาแดกส่ำนี้ก็หอม เป็นตาอันกินแล้ว ป่นกบนะคะ นี่เนาะค่ะ รอให้มันเย็นแล้วเนาะค่ะ รอให้เย็นแล้วเฮาจะค่อยไปแกะ แล้วก็ใส่ตำกับใส่ตำที่พริกที่เฮาตำไว้ล่ะค่ะ นี่จ้า หลังจากที่เฮาแกะออกจากกระดูกแล้วเนาะค่ะนี่ นี่คือเฮาแกะออกแล้วเนาะค่ะ กระดูก อันนี้กระดูกเฮาก็ใส่ตำลงไปนำเด้อค่ะ แกะออกแล้วก็สิเป็นเนื้อ ขาโอ่งกบล้วนๆ ค่ะนี่ โอ้ย ตำ ตำ ตำบัดนี้ นี่ เวลาเราเห็นกระดูกตำเศษเหลือในนี่ เฮาก็หยิบออกนำเนาะค่ะ เพราะว่ากระดูกกบเลี้ยงนี่ เขาส่งออกมาขายนี่ เขาส่งเข้ามาขายนี่ มันสิกระดูกใหญ่เนาะค่ะ บ่คือกบนาบ้านเฮาเด้พี่น้อง กบนานี่พลอยเด้ แซ่บเด้ แต่อันนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ ว่าแต่เฮ็ดเป็นเนาะค่ะ คันแม่นเอาไปต้มเลยแบบบ่ย่างก่อนนี่ก็คือคาวแน่นอนค่ะ เอาไปเข้าเตาอบหรือว่าย่างก่อนจั่งซี้นะ ค่อยมาต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ขั่วพริกกระเทียมขึ้น ตำใส่บัดนี้หอมแน่นอนค่ะ กินแล้วจะติดใจเลยนะจ๊ะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ ตำละเอียดกว่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะให้เนื้อมันพุย เนื้อกบมันพุยนะคะ ชูรสจัก 2 ช้อนชาค่ะ ให้เนื้อกบมันพุยขึ้น เวลาเราใส่น้ำปลาร้าลงไปมันก็สิ โอ้ย แข็งอุ้ยตุ้ยพี่น้อง กินกับน้ำยาขนมจีนก็แซ่บเด้อ ข้าวเหนียวจ้ำเลย ลวกผักขึ้น ส้มผักนี่แฮงคัก กับส้มผักเสี้ยน ส้มผักหอม นี่หลังจากที่เราตำเนื้อกบอันผุยเข้ากันกับอันพริกแล้วเนาะค่ะ เราก็สิเติมน้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะพี่น้อง ก็ขนาดส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะนี่ โอ้ย เติมน้ำปลาร้าที่เราต้มลงไปเลยจ้า เอาแข็ง เอาน้ำข้น น้ำบ่ข้นก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ นี่พอก่อน มันน้ำหลายไปมันก็สิน้ำโจงเลงเกินเนาะค่ะ ป่นกบ ณ เยอรมันเนาะค่ะ แต่แซ่บขนาดพี่น้องเลย เฮาตำจังซี่แล้วเฮากินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อค่ะ ขนมจีนลวกขึ้นนี่คักขนาด เอาสากออกก่อน เห็นบ่ค่ะ ข้น เนื้อผุยอวยยวย เป็นตาข้าวเหนียวจ้ำบ่จ้า พุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นล่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ ป่นกบนะคะ ซิมรสแล้วก็เป็นได้ที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กินบ่เบิดเฮาก็ใส่กระอับแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้เนาะค่ะ ใส่กระอับแช่ตู้เย็นไว้ หรือว่าหลายเกินไปเฮาก็ใส่เป็นถุงแยก แยกคาบ เป็นคาบ เป็นคาบ คาบแล้วกินยามคึดอยาก เอาไปเข้าช่องฟรีซ เอามาอุ่นใส่หม้อ ลนไฟอีกก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนเฮ็ดไว้ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ แท๊ดโซ๊ะเดะครัวอีสานไทยในเยอรมันค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า เมนูป่นกบ พ้อกันใหม่เมนูหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า